การละครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเสนาบดีผู้หนึ่ง เขามักที่จะแวะมาดื่มน้ำชากับนักพรตเฉินกุ้ยเซียงอยู่บ่อยครั้ง เพื่อสนทนาและปรึกษาหารือหลักการและแนวคิดในการบริหารบ้านเมือง วันหนึ่ง เสนาบดีได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงว่า
ท่านนักพรตเหตุใดข้าวของต่างๆจึงมีราคามิเท่ากัน
เพราะแต่ละสิ่งมีความสำคัญมิเท่ากัน
เรื่องนี้ข้าก็พอจะรู้มาอยู่บ้างแต่สิ่งที่ข้าสงสัยจริงๆก็คือเหตุใดบางสิ่งจึงมีราคาแสนถูกแต่บางสิ่งกลับมีราคาแสนแพงน้ำและอากาศมีความจำเป็นแต่กลับมีราคาแสนถูกข้าวปลาอาหารมีประโยชน์แต่กลับราคาต่ำแต่พวกเครื่องประดับเอาไว้ใส่อวดกันเฉยๆกลับมีราคาสูงลิบลิ่ว
นั่นเป็นเพราะราคาของสิ่งต่างๆนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับคุณค่า แต่ขึ้นอยู่กับการให้ค่าหรือมูลค่าที่คนกำหนดให้
ให้มูลค่าเช่นนั้นใครเป็นผู้กำหนดมูลค่าอย่างนั้นหรือ
ทุกๆคน
ทุกคนอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว อันว่ามูลค่านั้นก็คือความต้องการของคนเรานั่นเอง สิ่งไหนที่เป็นที่ต้องการมาก ทุกคนต่างปรารถนาแย่งชิงกัน ก็ย่อมยอมที่จะเสนอราคาที่สูง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้ได้มาครอบครอง
หากเป็นเช่นนั้นเหตุใดคนจึงมิให้มูลค่าสิ่งที่มีคุณค่าเช่นน้ำและอากาศหรือข้าวปลาอาหารให้มากๆเล่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนต้องการมากๆหรอกหรือ
ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดราคา นั่นคือปริมาณที่มีอยู่ แม้น้ำและอากาศจะมีความต้องการมาก แต่มันก็มีอยู่ทุกหนแห่ง จึงไม่มีความจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนกัน ส่วนข้าวปลาและอาหารเมื่อมีในปริมาณที่มากเกินพอ คนก็ย่อมให้ความสำคัญน้อยเช่นกัน
ข้าเข้าใจแล้วสิ่งที่กำหนดราคาก็คือปริมาณที่มีอยู่และความต้องการของคนสิ่งที่มีราคาสูงก็เป็นเพราะมีปริมาณน้อยแต่ความต้องการมากสิ่งที่มีราคาถูกก็เป็นเพราะมีปริมาณมากแต่ความต้องการน้อยนั่นเอง
ท่านเสนาบดีเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง นี่คือกฎเกณฑ์ของยุทธภพ เพียงพอ อยู่มาวันหนึ่ง เมืองที่เสนาบดีปกครองเกิดประสบปัญหาข้าวยากหมากแพง ชาวเมืองจึงได้รวมตัวกันมาร้องทุกข์เพื่อขอให้ทางการช่วยเหลือ
ท่านผู้ปกครองบ้านเมืองโปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิดเหตุใดเดี๋ยวนี้คนขายข้าวจึงขายข้าวราคาแพงเหลือเกินทำให้พวกเราคนยากคนจนต้องลำบากจนแทบจะอดตายกันอยู่แล้วเพราะไม่มีปัญญาจะซื้อข้าวกิน
บัณฑิตซึ่งเป็นที่ปรึกษาเมื่อรับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ได้เข้ามารายงานต่อเสนาบดีว่า
ท่านเสนาบดีครับช่วงนี้ราษฎรกำลังเดือดร้อนเป็นอย่างมากเนื่องด้วยข้าวราคาแพงขึ้นทำให้คนยากคนจนต้องอดอยากเพราะไม่มีปัญญาจะซื้อข้าวกินอ้าวจะไปยากอะไรเช่นนั้นก็ให้ไปป่าวประกาศว่าห้ามใครขึ้นราคาข้าวและให้กลับไปขายข้าวในราคาเท่าเดิมหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษสถานหนักแค่นี้ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นราคาข้าวอีกแล้วเห็นไหมล่ะง่ายจะตาย ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิตจึงได้ป่าวประกาศออกไปตามที่เสนาบดีสั่ง
ประกาศต่อไปนี้ห้ามมิให้ผู้ใดขึ้นราคาขายข้าวและให้กลับไปขายข้าวในราคาเดิมหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษสถานหนัก
ชาวเมืองที่ได้รับความเดือดร้อนเมื่อได้ฟังก็ต่างพากันดีใจเป็นอันมาก
ยอดเยี่ยมไปเลยต่อไปเราจะได้มีข้าวกินกันอย่างอิ่มหนำเหมือนเดิมมิต้องอดอดอยากอยากอีกต่อไปแล้วขอบคุณท่านเสนาบดี
หลังจากประกาศออกไปก็ปรากฏว่าได้ผลตามที่คาดหวังไว้ คือไม่มีใครกล้าขึ้นราคาขายข้าวอีกเลย แต่แล้วไม่นานพวกชาวเมืองก็ต่างพากันมาร้องทุกข์กับทางการอีกครั้ง
ท่านผู้ปกครองบ้านเมืองโปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิดอ้าวเดี๋ยวนี้ข้าวก็ราคาเท่าเดิมแล้วพวกเจ้ายังมีเรื่องเดือดร้อนอันใดกันอีกอย่างนั้นหรือก็ตอนนี้ข้าวไม่มีให้ซื้อแล้วน่ะสิข้าวขาดตลาดแถมของอย่างอื่นก็ราคาแพงขึ้นอีกด้วยทำให้พวกเราคนยากคนจนต้องลำบากจนแทบจะอดตายกันอยู่แล้ว
เมื่อได้ทราบดังนั้น บัณฑิตจึงได้นำความมารายงานต่อเสนาบดี
เป็นอย่างไรบ้างบัณฑิตราคาข้าวกลับไปเท่าเดิมแล้วชาวเมืองก็มีอดอยากมีข้าวกินกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมหาไม่ได้ทุกคนต่างอดอยากยิ่งกว่าเดิมเสียอีกจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรทุกคนไม่มีเงินซื้อข้าวกินอีกแล้วอย่างนั้นหรือทุกคนมีเงินซื้อข้าวแต่ข้าวกลับไม่มีขายนะสิครับอ้าวเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรพอข้าวราคาถูกลงคนก็พากันแห่ซื้อจนขาดตลาดจนตอนนี้ไม่มีข้าวเหลือขายอีกต่อไปแล้วแถมพอข้าวขาดตลาดก็พานทำให้สินค้าอื่นที่ทดแทนกันเช่นเผือกมันมีราคาสูงขึ้นไปอีกเพราะไม่มีข้าวคนก็แห่ไปซื้อมากินแทนข้าวอ้าวฉะนั้นยิ่งแก้ก็เหมือนยิ่งยุ่งขึ้นไปอีกเช่นนี้เห็นทีข้าคงต้องไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธดูสักหน่อยแล้วประเดี๋ยวจะแย่ไปกว่านี้
เมื่อคิดได้ดังนั้น เสนาบดีและบัณฑิตจึงได้เดินทางไปยังเขาปัญญายุทธ์เพื่อไปพบกับเฉินกุ้ยเซียงโดยพลัน
ท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือท่านเสนาบดี
ทำไมข้ายิ่งพยายามแก้ไขกลับยิ่งทำให้ยุ่งขึ้นไปกว่าเดิมเช่นนี้
เสนาบดีได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังแล้ว จึงได้อธิบายให้เสนาบดีเข้าใจว่า นั่นเป็นเพราะสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นการฝืนกฎเกณฑ์ของยุทธภพ ขัดกับสิ่งที่ยุทธภพเป็น
ฝืนกฎเกณฑ์ของยุทธภพอย่างนั้นหรือ แล้วกฎเกณฑ์ของยุทธภพมันเป็นอย่างไร
กฎของยุทธภพคือกฎแห่งความสมดุล เมื่อเกิดการเสียสมดุล ยุทธภพจะดึงกลับเข้าสู่สมดุลเสมอ ท่านยังจำเรื่องราวที่เคยถามข้าเมื่อครั้งก่อนได้หรือไม่
ข้าจำได้ เรื่องราคา ราคานั้นขึ้นอยู่กับความต้องการและปริมาณของที่มีอยู่
ถูกต้องแล้ว เมื่อผลิตผลขาดแคลน นั่นคือเกิดการเสียสมดุล ราคาผลิตผลจึงสูงขึ้น เมื่อราคาสูง คนก็จะบริโภคน้อยลง ทำให้ผลิตผลมีเพียงพอกับการบริโภคและหวนกลับคืนสู่สมดุลอีกครั้ง
แล้วเราจะฝืนกฎเกณฑ์นี้ไม่ได้เลยหรือ
ยุทธภพย่อมมิยอมให้เราฝืนกฎเกณฑ์ หากฝ่าฝืนก็จะเกิดสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมตามมา เรามิอาจควบคุมได้ทุกอย่างทุกทาง บีบด้วยมือก็ทะลักออกตามง่ามนิ้ว
บีบที่หนึ่งกลับทะลักออกอีกที่หนึ่ง ข้าเข้าใจแล้ว แม้ข้าควบคุมราคาได้ แต่ก็มิอาจควบคุมปริมาณสินค้าได้ แต่ว่าเช่นนั้นจะให้ปล่อยไปตามยถากรรมอย่างนั้นหรือ
มิจำเป็นต้องทำเช่นนั้น หากทำเช่นนั้น ผลลัพธ์อาจมิเป็นไปอย่างที่เราต้องการ สมมุติเราปล่อยให้ผลิตผลขาดแคลนไปเรื่อยๆ สุดท้ายผู้คนอาจต้องล้มตาย เพื่อให้มีจำนวนคนน้อยลง และทำให้การบริโภคลดลง เพื่อให้กลับคืนสู่สมดุลอีกครั้งตามกฎเกณฑ์ของยุทธภพ
เช่นนั้นคงมิดีแน่ แล้วข้าจะแก้ไขปัญหาให้ราษฎรได้อย่างไร
แก้ปัญหาต้องแก้ไปตามกฎเกณฑ์ของยุทธภพตามเงื่อนไขที่ยุทธภพเป็น
ที่ข้าวราคาแพงก็เพราะผลิตข้าวได้น้อยกว่าความต้องการบริโภคของคน ข้าวมีเท่าเดิมจะให้กินอิ่มกว่าเดิมย่อมเป็นไปมิได้ เช่นนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็มีสองทาง คือเพิ่มปริมาณการผลิตข้าว หรือไม่ก็ลดการบริโภคข้าวลง ข้าพอจะเข้าใจแล้ว
เมื่อได้ความกระจ่างแล้ว เสนาบดีจึงได้ขอตัวลากลับเพื่อไปทำตามแนวทางที่คิดไว้
ที่ข้าวขาดแคลนเป็นเพราะฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลและเกิดภาวะภัยแล้ง เช่นนั้นเราต้องสร้างแหล่งเก็บกักน้ำและทำระบบชลประทานเพื่อบรรเทาภาวะขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง
เมื่อแก้ปัญหาได้ตรงจุด ก็ทำให้บ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี จนหลายปีผ่านไป ก็เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ ท่วมบ้านเรือนจนเสียหายกันหมดทั้งเมือง บางคนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว แม้ต่อมาน้ำจะลดลง แต่ก็ส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจเสียหายต่อเนื่องไปอีก ชาวเมืองจึงรวมตัวกันมาร้องทุกข์ต่อทางการอีกครั้ง
ท่านผู้ปกครองบ้านเมืองโปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิด พวกเราลำบากเหลือเกิน
บัณฑิตเมื่อรับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ได้เข้ามารายงานต่อเสนาบดีว่า
ท่านเสนาบดีครับ บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ แม้บัดนี้น้ำจะลดลงแล้ว แต่ชาวเมืองหลายคนต้องไร้งาน ไร้บ้าน คนยากคนจนก็แทบไม่มีจะกิน คนค้าคนขายก็ขายของไม่ได้ เพราะคนไม่มีเงินจะซื้อ เช่นนั้นเราจะช่วยเหลืออย่างไรดี เอาเงินไปแจกทุกคนเลยดีไหม หากแจกหมดทุกคน คาดว่าเงินในคลังของเรามิน่าจะมีพอเป็นแน่ เช่นนั้นเราแจกแต่เฉพาะคนยากคนจน คนที่จำเป็นจริงๆก็แล้วกัน ครับ
เมื่อคิดได้ดังนั้น เสนาบดีจึงสั่งให้บัณฑิตไปเปิดลงชื่อเพื่อขอรับเงินที่จะนำมาแจกจ่าย
ประกาศให้ผู้ที่เดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมมาลงชื่อเพื่อขอรับเงินเยียวยาเฉพาะผู้ที่ยากจนหรือรายได้น้อยเท่านั้น
เมื่อชาวเมืองทราบดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก ต่างพากันแห่มาลงชื่อเพื่อรับเงินเยียวยาอย่างแน่นขนัด แต่ก็เกิดปัญหาจนบัณฑิตต้องมารายงานต่อเสนาบดีอีกครั้ง
เป็นอย่างไรบ้างบัณฑิต มีปัญหาอะไรหรือไม่ มีปัญหามากมายเลยครับ เพราะรายชื่อผู้ที่มาขอรับเงินเยียวยา มีจำนวนมากมายเหลือเกิน จนเกินกว่าเงินในคลังที่เรามีอยู่หลายเท่าตัว อ้าว เจ้ามิได้บอกชาวเมืองหรอกหรือว่าจะแจกให้เฉพาะคนที่จำเป็น คนที่ยากจนเท่านั้น ข้าก็บอกตามที่ท่านเสนาบดีสั่งแล้ว แต่กลับมีคนบอกว่าตนเองยากจนเต็มไปหมด หลายคนที่รายได้เยอะก็มาบอกว่าตนมีรายได้น้อย บางคนเป็นลูกเมียคนรวย แต่ก็มาลงชื่อ เพราะถือว่าตนเองไม่มีรายได้ ทำไมคนเราสมัยนี้จึงไม่มีความซื่อสัตย์และเอื้อเฟื้อต่อกันเอาเสียเลย มีแต่ความละโมบโลภมาก แถมตอนนี้ชาวเมืองก็เริ่มเกี่ยงงอนว่าในเมื่อเดือดร้อนกันทุกคน เหตุใดจึงไม่ช่วยเหลือทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทำให้ชาวเมืองเริ่มทะเลาะเบาะแว้งมิลงรอยกันเหมือนเมื่อก่อนนี้เสียแล้ว ยิ่งแก้ก็เหมือนยิ่งยุ่งขึ้นอีกแล้วสิเนี่ย ทำไมบริหารบ้านเมืองมันยากเสียจริงหนอ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปกันดีครับ หากเป็นเช่นนี้เงินในคลังของเรา อย่างไรก็คงไม่มีพอแจกได้อย่างเพียงพออย่างแน่นอน เห็นทีว่าเราคงต้องไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงอีกสักครั้งแล้ว
และแล้วเสนาบดีและบัณฑิตก็พากันมุ่งหน้าไปยังเขาปัญญายุทธอีกครั้ง เมื่อไปถึงเสนาบดีก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
เรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละท่านนักพรต
เงินในคลังมิเพียงพอแจกจ่ายอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว
นั่นเป็นเพราะทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด แต่ความต้องการของคนมีอยู่อย่างมิจำกัด หากสามารถได้สิ่งใดโดยง่าย สิ่งนั้นจะมิมีทางที่จะเพียงพอ เพราะคนเรามิเคยพอเพียง
แล้วเราพอที่จะแก้ไขอันใดได้หรือไม่
ท่านเสนาบดียังจำเรื่องราวที่เราเคยคุยกันเมื่อครั้งก่อนได้หรือไม่
เรื่องราคาอีกแล้วอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว ราคาคืออัตราที่ต้องแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตนมีกับสิ่งที่อยากได้มา เมื่อคนเราไม่ยอมแบ่งปัน การแลกเปลี่ยนจึงเป็นนกลไกในการจัดสรรให้ทรัพยากรมีอย่างเพียงพอ
ข้าจำได้แล้ว ราคาของสิ่งต่างๆ ทำให้มันมีเพียงพอกับความต้องการของคน ทำให้เกิดความสมดุล แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้อย่างนั้นหรือ
เงินนั้นใครๆก็อยากได้ การที่ท่านแจกจ่ายเงินโดยง่าย โดยไม่มีการแลกเปลี่ยน ย่อมมิมีทางที่จะมีเพียงพอ
ข้าพอที่จะเข้าใจแล้ว นี่เป็นการฝืนกฎเกณฑ์ของยุทธภพ ทำให้เกิดเสียสมดุล แต่ว่าถ้ามิแจกให้โดยง่าย คนที่ตกทุกข์ได้ยาก จะมีสิ่งมาแลกเปลี่ยนได้อย่างไร ช่วงนี้มีแต่คนลำบากยากแค้น ใครจะมีของมาแลกได้อย่างนั้นหรือ
มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนล้วนมีเหมือนกันหมด แต่แม้มีเหมือนกันก็มีมูลค่ามิเท่ากัน
มีด้วยหรือสิ่งแบบนั้น สิ่งนั้นคืออะไรอย่างนั้นหรือ
สิ่งนั้นคือ เวลานั่นเอง ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อเสนาบดีได้ฟังดังนั้นก็คิดได้ทันที
เวลาอย่างนั้นหรือ ในเวลาหนึ่งวันเท่ากัน คนที่รวยกว่าจะสามารถทำเงินได้เยอะกว่าคนที่จนกว่า เช่นนั้น เวลาของคนรวยจึงมีมูลค่ามากกว่าคนจน ข้าพอที่จะคิดหนทางออกแล้วแหละว่าจะต้องทำอย่างไร
ท่านเสนาบดีช่างหลักแหลมสมเป็นผู้ปกครองบ้านเมือง เมื่อได้ความกระจ่างแล้ว เสนาบดีและบัณฑิตจึงได้ขอตัวลากลับ
ท่านเสนาบดีจะให้ทำเช่นไรอย่างนั้นหรือ เจ้าออกไปป่าวประกาศนะว่าเราจะยกเลิกการแจกเงิน แต่จะเปลี่ยนเป็นให้กู้แล้วจ่ายคืนด้วยเวลาแทน จ่ายคืนด้วยเวลาอย่างไรอย่างนั้นหรือ ให้กู้คนละ100ตำลึง และเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ให้มาทำงานชดใช้ในช่วงเย็นเป็นเวลา30วัน แบบนี้ก็ไม่กระทบงานหลัก ท่านเสนาบดีหลักแหลมยิ่งนัก แล้วเราต้องบอกด้วยหรือไม่ว่าจำกัดให้เฉพาะคนยากคนจนเท่านั้นมิต้องหรอก กฎของยุทธภพจะทำงานให้เราเอง ประกาศยกเลิกการแจกเงิน เปลี่ยนเป็นให้กู้แล้วจ่ายคืนด้วยเวลา
เมื่อบัณฑิตได้ป่าวประกาศออกไปเช่นนั้น ก็ปรากฏว่า
ให้กู้100ตำลึง ทำงานแลก30วัน พอๆกับค่าแรงของข้ามิเสียหายอะไร เช่นนั้นไปกู้ดีกว่า ให้ทำงานแลกมิได้แจกฟรีหรอกหรือ แบบนี้ก็มิรู้ว่าจะไปกู้ให้ลำบากทำไม ข้าพอมีเงินใช้อยู่แล้ว ถ้าให้จ่ายคืนด้วยเงินก็ว่าจะกู้มาหมุนสักหน่อย แต่นี่จ่ายคืนด้วยเวลา ข้าทำเงินได้วันหนึ่งมากกว่านั้นเสียอีก ข้ามิเอาด้วยหรอก
และแล้วทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เสนาบดีคาดการไว้ มีแต่คนที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ และคนยากคนจนทั้งนั้นที่มาขอกู้เงิน ทำให้เงินในคลังมีเพียงพอที่จะแจกจ่ายได้ในที่สุด
เป็นอย่างไรบ้างบัณฑิต ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ ดีมากเลยครับ เงินตกไปถึงคนที่มีความจำเป็นต้องใช้ คนที่เดือดร้อนจริงๆ อย่างที่เราตั้งใจไว้ ทำให้เงินในคลังมีเพียงพอที่จะจ่ายได้อย่างสบายๆ แถมยังได้แรงงานมาช่วยทำงานสร้างกำแพงเมือง สร้างถนนหนทางเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทำให้เราลดค่าจ้างแรงงานของทางการไปได้เยอะ เหมือนได้เงินกลับคืนมา ทำให้ครั้งนี้เหมือนเราได้ช่วยเหลือราษฎร โดยไม่ต้องเสียอะไรเลยและชาวเมืองก็ไม่ต้องเกี่ยงงอนว่าแจกจ่ายมิเท่าเทียมกันมิต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอีกด้วย เช่นนี้ก็ยิ่งกว่ายิงเกาทันดอกเดียวได้นกหลายตัวเสียอีกนะ
และแล้วผู้คนในเมืองนี้ก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดี ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ ทรัพยากรนั้นมีอยู่อย่างจำกัด แต่ความต้องการของคนนั้นมีอย่างไม่จำกัด เพื่อให้มีใช้ได้อย่างเพียงพอ จึงต้องการการบริหารจัดการที่ดี การบริหารจัดการที่ดีนั้น ควรยึดหลักความสมดุลตามกลไกของโลกเป็นสำคัญ เพราะหากฝ่าฝืนหลักการข้อนี้แล้ว ก็มักก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่คาดไม่ถึง ให้ต้องตามไปแก้ไขอีกอย่างไม่จบสิ้น อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง